ทีนี้มาดูเรื่องของการรีเซ็ตการตั้งค่านะครับ แล้วก็การรีเซ็ตตั้งค่าโรงงานนะครับ หรือการล้างเครื่องนะครับ หลังจากที่เราย้ายข้อมูลไปเสร็จนะครับ เราไปดูที่ การตั้งค่านะครับ แล้วก็จะมีคำว่าการจัดการทั่วไปนะครับ เราเข้ามาปุ๊บมันจะมีคำว่ารีเซ็ตนะครับเราแตะเข้าไปรีเซ็ตมันจะมีรีเซ็ตอยู่หลายตัวเลยนะครับ รีเซ็ตการตั้งค่าทั้งหมดนะครับรีเซ็ตการตั้งค่าเครือข่ายรีเซ็ตการตั้งค่าการเข้าใช้งาน รีเซ็ตการตั้งค่าทั้งหมดเนี่ยไม่ว่าจะเป็นการรีเซ็ตหมดเลยยกเว้นการตั้งค่าภาษาบัญชีผู้ใช้ข้อมูลส่วนตัวหรือว่าข้อมูลแอปที่ดาวน์โหลด พวกนี้จะไม่มีการลบนะฮะการรีเซ็ตการตั้งค่าทั้งหมดพวกนี้เวลาเราตั้งค่าอะไรไว้นะครับ ส่วน การรีเซ็ตการตั้งค่าเครือข่ายก็คือ สมมุติเราเชื่อมต่อเครือข่ายไว้กับ Wi-Fi หรือว่าข้อมูลมือถือหรือว่าบลูทูธเชื่อมต่อไว้กับแอปตัวไหนเราสามารถรีเซ็ตได้เลยนะครับ ถ้าเรากดยกตัวอย่างอย่างตัว Wi-Fi นะครับ ผมเชื่อมต่อไว้กับตัวนี้นะครับ ส่วนบลูทูธ นะฮะเปิดมาเราเชื่อมไว้เคยเชื่อมไว้กับ หลายตัวนะครับ เราสามารถ กด รีเซ็ตตั้งค่าตัวนี้ใหม่เลยนะครับรีเซ็ตการตั้งค่าเครือข่าย รีเซ็ตการตั้งค่าเครือข่ายแล้ว ถ้าเราสังเกตนะครับ Wi-Fi ก็จะไม่มีการเชื่อมต่อ นะครับ บลูทูธ ที่เคยเชื่อมต่อไว้ก็จะหายหมดเลยนะครับ เราตั้งค่าไว้ทั้งหมดกด รีเซ็ตการตั้งค่า ตัวนี้จะข้อมูลจะไม่ได้ลบนะครับ เป็นการรีเซ็ตเครื่องตั้งค่า ตัวเครื่องก็จะดับเหมือนกัน ข้อมูลที่อยู่ในเครื่องไม่ว่าจะเป็นพวกรูปภาพ รายชื่อต่างๆ ยังอยู่เหมือนเดิมนะครับ สุดท้ายเป็นการลบข้อมูลทั้งหมดนะครับหลังจากที่เราย้ายข้อมูลเสร็จหรือว่าจะเอาเครื่องไปขายนะครับ เราต้องลบนะครับ พวกนี้จะออกหมดเลย แล้วตั้งค่าเหมือนตอนที่เราซื้อเครื่องมาใหม่นะครับ เราตั้งค่าโรงงานก่อนที่เราจะลบนะฮะกดรีเซ็ตปุ๊บ มันให้ลบทั้งหมดนะฮะ เป็นการลบการตั้งค่าเหมือนคืนค่าโรงงานนะครับ ตอนที่เราซื้อเครื่องมาใหม่ๆนะครับ หรือกรณีที่เราอัปเดตซอฟต์แวร์แล้วนะครับ แล้วก็เครื่องดูรู้สึกฝืดๆ ถ้าข้อมูลเราไม่เยอะนะฮะหรือว่า backup ข้อมูลเสร็จเรียบร้อยแล้วก็ คืนค่าโรงงานสักรอบหนึ่งนะครับ ก็จะทำให้เครื่องกลับมา ลื่นขึ้นนะครับ แล้วก็มันจะเคลียร์ข้อมูลต่างๆ ที่ไม่จำเป็นออกนะครับ เราจะลบออกมาสู่หน้านี้ได้เลยนะครับ เราสังเกตนะครับ ข้อมูลต่างๆ ของเราจะหายไปหมดเกลี้ยงเลยนะครับ กู้คืนมาไม่ได้ด้วยนะครับ เวลาจะลบต้องดูดีๆนะครับ กดเข้าไปดูนะครับ เหมือนตอนเราซื้อเครื่องมาใหม่นะครับ ข้อมูลต่างๆนะครับ จะลบหมดเลย รูปภาพต่างๆ ไม่มีนะครับ หายหมดครับรายชื่อต่างๆ บัญชีเขาก็ต้องใส่ใหม่ นี่คือการคืนค่าโรงงานนะครับ เราก็สามารถล้างเครื่องให้เรียบร้อยนะครับ ก่อนที่จะส่งต่อให้คนอื่นนะครับ อย่างปลอดภัยนะครับนี่ก็คือการตั้งค่าโรงงานคืนค่าโรงงานต่างๆนะครับ สำหรับคลิปนี้ก็สวัสดีครับ